โอ้ยลูกค้าเพียบเลยค่ะทุกคน ขายดิบขายดีมากเลย ขนมโคหรรษา โอ้ย ถึงกับต้องมีแถมนะคะ รอบที่หนึ่งไม่ไหวรอบที่สองกันต่อไอ้ยาไอ้ยา อ่ารอบที่สองรอบที่สอง หยิบไม้จิ้มฟันนะคะ แล้วก็ก๊อปเอาอีกไหมลูกก๊อปเอาอีกไหมเอาปักไปอีกปักไปอีก
ใครกินเลยมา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 
ใครจะเอาอีกมาได้เลยนะคะ รอบสองรอบสาม เร็วเร็วเร็วเราจะปิดครัวแล้วจ้า
ขนมโค ขนมโคโบราณ
เออ
แต่ว่าคิดสูตรเมื่อวานแล้วก็ทำวันนี้
เออเออเอา เอาใครจะแถมใครจะแถมมาเลยค่ะ รอบสองรอบสาม
ถ้าใครท้องเสียแสดงว่ากินกล้วยทับนะไม่ใช่ขนมโค
อ้าวดูกล้วยตับ
เออกินกล้วยทับนั่นเองโค
<laughs> ไม่ใช่นุ่มโคแล้วนุ่มกล้วยตับ
เอาเลยจ้าไปลงเป็นนะเอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
เอาอีกเอาอีกได้เลยค่ะเอาอีกได้เลย อ่ากินจนหมดจานนั้นไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันเอาเร็วเร็วเร็ว เอาแถมครั้งที่หนึ่งแถมครั้งที่สอง แถมครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ ครั้งที่สองแล้วครับ โอ้ยสุดยอด แสดงว่าอร่อย อร่อยเป็นยังไงคะ อร่อยยังไง
อร่อยเพราะน้ำตาล
อร่อยเพราะน้ำตาล อร่อยจริงๆ
ไอ้หนุ่มดูไบ
เอ้ยนมดูไป
รุ่นดูไบรุ่นดูไบ
เอาอีกไหมคะ
เดี๋ยวแต่งไงนะ
ก็สวยอีกไหมเอาให้กะแทงให้เอากะแทงให้เลยกะตัดนีม อ่าอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ โอ้ยขนมโคมีอีกนะคะมีอีกแถมได้เลย ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแถมได้เรื่อยๆจนกระทั่ง หมดในจาน โอ้โห อันนู้นคือพูดไม่ออกแล้วนะคะตอนนี้ เอาไปเลยไปเลยไปกันเลยเร็วเร็วรอบที่เท่าไหร่แล้วคะของคุณ คุณฮะดิษ
สาม
รอบที่สามแล้วนะคะคุณฮะดิษ คุณสรันพัฒน์ล่ะคะ
รอบที่
รอบที่สอง จริงหรือเปล่าเนี่ย จริงเหรอคะโอเค เอาไปไป อ่าเร็วเร็วเร็วกิ่งรักกี่รอบแล้วคะกิ่งรัก สองรอบอ้าวกินไปเลยค่ะกินจนกระทั่ง ครูอนุญาตให้ทานได้หมดเลยเอาเวียนไปเวียนมาเวียนไปเรื่อยๆ โอ้ย คุณนิสรินคะ กี่รอบแล้วคะ สามแล้ว รอบนี้ที่สี่เหรอคะ อ๋อรอบนี้เป็นรอบที่ รอบที่สาม
อร่อยกูยะของอร่อย
อ๋อแสดงว่าขนมโคนี้อร่อยมากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะไม่ได้บังคับให้ตอบนะคะนักเรียนตอบเองนะคะเนี่ย ครูไม่ได้บังคับใช่ไหม ครูไม่ได้บังคับใช่ไหมคะ
คุณไม่ได้บังคับใช่ไหม
<laughs> ครูไม่ได้บังคับใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
เอ็มไหม
<laughs> อ๋ออันนี้คุณมาอีกแล้วเหรอคะคุณฮะดิษ โอ้ คุณรณพี ใช่ไม่ใช่
บังไว้บังหลีกไปไงบังหลีกไปเออ
เออไอ้บัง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 
บัง
เอ
กินมาได้ไหมลูกโตกินมาไหม
อแสดงว่าอร่อยแน่ๆอร่อยจริงๆเอาทานได้เลยลูกเอาอีกเอาอีกเอาอีกเร็วเร็วเร็ว
กินแล้วกินแล้วกินแล้วเร็ว กินแล้วกินแล้ว กินแล้วกินแล้ว
คุณชากิตตอนนี้คุณไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
ตัวก่อนหน่อย ลงไหมตัวก่อนหน่อยไหน
<laughs> ตัวกันหน่อยบริงเองไงบักเอกบักเอก
ตัวก่อนหน่อยนี้ค่ะ ตัวก่อนหน่อยนี้นะคะคุณยากิดเอ็มเลย
โอ้เจ้ากำมัดไงว่ากำมัดเลย อ้าม
แต่กินตัวก่อนหน่อยนี้
ตัวกันหน่อยนั้นเรียบร้อยเลย <laughs> เอาเร็วเร็วยังมีอีกยังมีอีกเอาปากและออกไปค่ะคุณจิ้มและคุณออกไปไปถ้าคุณจะเอาอีกคุณไปเข้าแถวนะคะน้องก็จะได้เวียนมาเรื่อยๆลูกอ่า โอเค อ้าว อ้าวเยี่ยมมาก โอ้โหเร็ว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 ใกล้จะหมดแล้วเร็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 ว เร็ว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 
เอาไหม
เร็ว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 
เดี๋ยวให้เด็กว่าอนุไว้กันหน้าลางเรียน
เออเร็วเร็ว เอาปักเลยค่ะจิ้มเลยค่ะมีอีกไหมคะ ใครจะเอาอีกไหมคะ
อาขอช่วยหน่อยลูกไปกินน้ำลงอ่านมั่งป้าป้าลูกไปตั้งมาลงอ่านที
อ๋อมีอีกไหมมีอีกไหม
ใคร
เอามาเร็วมาเร็วเอากินได้เลย
อ้าพี่หน้า
เออ
มาลงอ่านทีแล้ววันนี้วะ
เอาได้เลยเอาได้เลย เอาเอาเลยค่ะเอาเลยจิ้มไปเลยค่ะกี่ชิ้นคุณจิ้มไปได้เลยค่ะ
น้องกิม ชื่อไปไว้ห้องกลางก่อน
โอเค
เอาไว้ห้องกลางก่อนสิเดี๋ยวกูวันหน้าที่เราไปแล้ว